อ่าวันนี้เมนูของเราคือไข่ต้ม สวัสดีค่ะทุกคน Khawwi นะคะ ทุกคนจะเห็นข้าวในแบบลุคที่เปลี่ยนไปหรือแปลกไปก็เป็นยังไงบ้าง <laughs> วันนี้นะคะข้าวจะมาทำคลิป vlog หนึ่งวันนะคะ ตามติดชีวิตข้าวตอนที่อยู่บ้านแล้วต้องทำงานด้วยอืมมันจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่ด้วยกันทั้งวันเลย ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาจะเก้าโมงละ ซึ่งเดี๋ยวเก้าโมงเนี่ยข้าวมีนัดกับเพื่อนนะคะ มาถ่ายแบบเสื้อผ้าที่บ้านข้าวเองที่บ้านแพมเนาะข้าวก็ห่างหายจากการ vlog ไปนานมากเนื่องจากมหาลัยปิดด้วยตอนนั้น แล้วก็ล่าสุดเลยก็คือคุณย่าข้าวเสียนะคะ ก็ อืมหนึ่งเดือนเกือบเกือบเดือนละได้ได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ ก็มีช่วงหนึ่งที่เขาหายไปเลย เพราะว่าต้องจัดงานศพคุณย่านะคะ แต่ตอนนี้กลับมาแล้วค่ะข้าวโอเคขึ้นแล้วข้าวดีขึ้นแล้วข้าวจะกลับมาทำคลิปวิดีโอให้ทุกคนดูต่อไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยววันนี้ค่ะมีนัด consult กับคุณหมอที่ Blossom Clinic ด้วยนะคะ ก็คือที่ Blossom Clinic เนี่ยเขามีบริการแบบปรึกษาทางออนไลน์ทางซูม คือเราไม่ต้องไปเดินทางไปที่คลินิกด้วย ก็คือมันก็ดีเนาะ เพราะช่วงนี้อยู่ในแบบสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยดีเนาะ เกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดอะไรอย่างเงี้ย คลินิกก็เลยมีการแบบให้ consult กับคุณหมอ แล้วก็เขาก็จะส่งตัวยาอะไรมาให้เรานะคะ ถ้าสมมติว่าแบบมองคุณหมอมองในซูมไม่เห็นอะไรเงี้ย เราก็แบบถ่ายรูปให้คุณหมอดูได้ ตรวจเบื้องต้นได้ เออ เลิศมาก ใครที่แบบไม่ได้ไปคลินิกนานๆ แบบแล้วอยากรู้ว่า เอ้ย ตอนนี้นะเรามีผื่นนะเรามีเม็ดสีแดงๆนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดอะไรเงี้ย ก็สามารถให้คุณหมอที่ Blossom เนี่ยเช็คให้เราได้นะคะ ก็นัดเวลากัน consult กันผ่านทางออนไลน์ได้เนาะ
อ่าวันนี้เมนูของเราคือไข่ต้มนั่นเองเมนูของคนลดน้ำหนัก
อันนี้คือ ชานมที่เราซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานตอนเย็นนะคะ เออก็ก็ยังกินได้อยู่ค่ะว่าแค่ แต่อันนี้ไม่ใช่ข้าวเช้าของเรานะคะ ข้าวเช้าของเราจะต้องมีประโยชน์กว่านี้ <laughs> อันนี้มันทำให้อ้วนได้อะ ไม่ดีไม่ดี อันนี้ก็คืออาหารเช้าของข้าวเองนะคะ อาหารเช้าในวันนี้ หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าข้าวชงอะไร อันนี้นะคะข้าวก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันอะแต่มันเป็นแบบ กาแฟที่สามารถแบบแทนมื้ออาหารหนึ่งมื้อได้อะไรเงี้ยของ แอมเวย์ นะคะ ถ้าใครเคยได้ทานมันจะเป็นตัว Body Key เนาะ อันนี้เขาไม่ได้โฆษณาให้เขานะคะ เขาไม่ได้จ้าง เขาไม่ได้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ก็คือข้าวกินอยู่ ก็ที่กินเพราะว่าตอนตื่นนอนอะคือข้าวเป็นคนกินอะไรได้ไม่ค่อยเยอะอะแบบกินข้าวไม่ไม่ค่อยได้ คือจะชอบกินอะไรพวกเป็นกาแฟชาหรือนมอะไรตอนเช้าอะไรที่มันแบบเบามากๆเป็นน้ำมากๆอย่างเงี้ยกินได้ก็เลยเออแต่ถ้าเรากินชาทุกเช้ามันก็ไม่ดีต่อสุขภาพกินกาแฟทุกเช้าเราก็กินกาแฟเพียวๆไม่ได้ก็ต้องใส่นมก็ไม่ค่อยดีต่อร่างกายเท่าไหร่ ก็เลยกินเป็นอันนี้แทนละกัน ก็ทุกเช้าเขาก็จะกินกับไม่ไข่ต้มก็ไข่ตุ๋นไม่ไข่ตุ๋นก็ ไข่คนไม่ไข่คนก็ เมนูไข่อะทุกชนิดอะไรที่มันแบบเป็นโปรตีนอะไรเงี้ยก็กินหมดเลยเนาะ
กินนะ เจ้าอันนี้แม่ก็ลงย้ายเนี่ยมันมาฮ้อนมาตัดไฟการนะ ของหัวตี้ได้แบบเนี้ยมาก็แต่นะฮ้อนนะ
ยังไม่สนใจยังไม่เคยลองทำเลย
ไปห้วยสามพันแม่ที่ไม่ใจสามพันเด้อ
ลองเอาตัวอย่างเล็กๆตรงเนี้ยไปลองทำเองโดยไม่ต้องดู
อืม
ทุกคนตอนนี้เขาก็ไปเอาของมาแล้วนะคะ ระหว่างที่ รอเพื่อนมาทำงานนะคะ เขาก็ไปเอานี่ Blossom Clinic ส่งมาแล้ว แต่อันเนี้ยไม่ใช่ consult รอบนี้ที่เขาบอกทุกคนนะ เป็น consult รอบแรกเลยตั้งแต่แบบยังไม่ได้ตัวยาอะไรมาใช้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็น consult รอบที่สองเนาะ คือแบบไม่ได้มี feel แบบ เข้าคลินิกนานมากแล้วสิวก็เห่อะมาก จริงๆคือมีแบบที่กันกระแทกนะ แต่เข้าเอาออกไปแล้วเนี่ยในกล่องเขาก็จะมีเป็นใบเสร็จมาให้ด้วยนะคะ ตัวยาราคาไม่แพงเลยนะทุกคนเขาได้มาหลายตัวมาก ราคาประมาณพันกว่าบาท อันนี้คือแบบ ไม่มีค่าปรึกษาคุณหมอนะคะ ปรึกษาฟรีเลยผ่านทางซูมเนาะ อ๋อเขาให้อันนี้มาด้วยละเอียดมากเลย เป็นขั้นตอนต่างๆ ว่าแบบจะต้องทายาอะไรบ้าง ดีมี skincare ด้วยนะคะ ละลายหัวสิว ลดการอุดตัน สบู่ฆ่าเชื้อสิว อ๋อโลชั่นฆ่าเชื้อสิว แล้วก็มีมีบำรุงหน้าด้วย มีกันแดด แล้วก็มีมาสก์มาสก์น่ารักมากเลยดูดิ น่ารักไหม อ๋อเขาจะบอกทุกคนว่านอกจากคลินิกเนี้ยเขาจะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องผิวเรื่องสิวอะไรอย่างนี้แล้วเขายังให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการปรับรูปหน้าด้วยนะสำหรับใครที่มีแผนที่จะแบบปรับรูปหน้าแบบหน้าฉันจะต้องทำยังไงให้มันเรียวแก้มตรงนี้ลดยังไงอะไรอย่างเงี้ยสามารถไปปรึกษากับคุณหมอได้เลยฟรีนะคะคือเราไม่ต้องเดินทางไปที่คลินิกสะดวกมากแล้วก็ปลอดภัยจากโควิดด้วยนะคะมีกล่องอะไรให้แกะอีกไหมอยากแกะกล่องพัสดุอีกอะ ไม่มีแล้วเหรอ
สั่งเพิ่มได้ไหม
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปรอเพื่อนก่อนเพื่อนยังไม่มา
โค้ดแบบนี้มันจะเป็นแบบอะไรวะแบบ Shopee ใส่ให้เหรอหรือว่ายังไง เราต้องลดสี่สิบเปอร์เซ็นต์มีราคาส่วนลด
อ้าวนี่เราลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรอ
สี่สิบบาทไม่ใช่สี่สิบบาทจะเหลือหกห้าพอดี
Super sale <laughs> ไม่ได้เซลล์ดิ
อันนั้นมันถ้าห้าห้ามันแค่วันเดียวปะ วันเนี้ยแบบวันนี้วันเดียวอะไรเงี้ย
Shopee ก็ใช่ไงชื่อโปรเราห้าห้าก็คือเริ่มวันที่ห้าเดือนห้าทุกคนตอนนี้ก็คือเพื่อนเข้ามาถึงแล้วนะคะเรากำลังนั่งคุยงานกันแล้วรู้ไหมกูไปเปิดคลิปอะไรนั้นดูอ่ะไอชวนเพื่อนไปลอยกระทงอ่ะพี่กูกูไม่ได้สารภาพ
มึงโทรมาปลุกกูเลยนะนั่นแหละ
กู <laughs> กูว่ากูชอบมึงตูตูตู <laughs> พ่อทำร้ายอ่ะ
แล้วคือ
ทุกคนตอนนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนของการจัดเตรียมฉากเตรียมอุปกรณ์เตรียมหลายๆอย่างเพื่อเตรียมพร้อมที่จะถ่ายแบบเสื้อผ้านะคะซึ่งเรานัดเพื่อนมาตั้งแต่ เก้าโมงขณะนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบ แล้วนะคะเราก็ยังไม่ได้ถ่ายแบบเสื้อผ้ากันเลยเป็นแม่บ้านเฮ็ดงานได้ดีมาสิบสี่ปีแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานของ
กดดัน
ของเด็กมหาลัยสองคนนะคะ ที่จะต้องมาทำงานถ่ายแบบ แล้วก็ทำการตลาดให้กับเสื้อผ้าแบรนด์หนึ่งนะคะก็ฝากแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์นี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไว้ด้วยนะคะเป็นเสื้อเชิ้ตเกรดพรีเมียมนะคะเป็นเสื้อเชิ้ต
จะย่อทำไมวะ
oversize เกรดพรีเมียมเลยเนาะอุ้ยเหมือนขายของอะเหมือน tie-in ไม่เอาดีกว่าให้ทุกคนไปซื้อแล้วก็สัมผัสด้วยตัวเองว่ามันดียังไงนี่แต่ตอนนี้
อันนี้ขายไปเลย
<laughs> เออจริงๆคณะเราน่าจะมีแบบเรียนแบบถ่ายสินค้ายังไงให้น่าสนใจอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่ควร
เออมันสำคัญนะมันจำเป็นอะ
เอาแล้ว
ทำไมทางคณะไม่มีเรียนวิชานี้คะนี่ เดี๋ยวโดนอีกเออแปลกว่าทำไมคณะเราถึงไม่มีเรียนวิชาแบบ
ก็ก็เอ้ยเดี๋ยวก็ไปจ้างกันอะไรอย่างงี้ปะ
แบบ <laughs> อาจจะเฮ้ยถึงแม้ถึงแม้ว่าเราจะจ้างแต่เราก็
เราต้องรู้ process หรือเปล่าเออ
เราก็ต้องบีบงานเขาให้เป็นไงคือคือเราแบบเราอาจจะทำไม่ได้แต่เราต้องบีบงานเขาได้ว่าเออเราอยากได้รูปแบบนี้นะองค์ประกอบแบบนี้นะ
ศัพท์ศัพท์เฉพาะวงการอะไรเงี้ยว่าใช้ยังไง
เออ ใช่ไหมคือถ้าเกิดมีเรียนวิชานี้ก็ดีนะคะถ้าเกิดทางคณะมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ก็อันนี้คือคำแนะนำจากนักศึกษาคนหนึ่งใน คณะนะคะ เป็นแบบคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆด้วย เพราะว่าเขารู้สึกว่าสมัยเนี้ยคือขายออนไลน์อ่ะมันมาแรงใช่ป่ะ มันไม่ใช่มาแรง มันเป็นแบบธุรกิจที่แบบอยู่รอดอ่ะ เออพอที่จะแบบอยู่รอด
ต้อง
เออ แล้วการขายของออนไลน์สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือรูปภาพ การนำเสนออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าคณะที่เข้าเรียนอยู่เนี่ย เขามีแบบหลักสูตรการสอนแบบอาจจะไม่ต้องสอนถึงเชิงแบบนิเทศศาสตร์แบบถ่ายรูปยังไง position ตรงไหน แต่แบบเอาแบบหลักการที่แบบว่าถ่ายแบบออกมายังไงให้ดูแบบ ภาพมีมูลค่าขึ้น เออ ถ้ามีวิชานี้สอนก็น่าจะดีนะคะ อาจจะสอนแบบว่าถ่ายรูปอาหารประเภทนี้ต้องถ่ายประมาณไหน ถ่ายรูปเสื้อผ้าแฟชั่นแบบนี้ต้องถ่ายแบบไหนบ้าง ลูกค้าอยากดูอะไร ทำ research มานู่นนี่นั่น
แจ้งเตือนโปรโมชั่นให้กูซื้อ
ร้อนอ่ะ กินขนมไหม อืม กินแล้วไม่ไหวแล้ว ร้อนมาก กินเป๊ปซี่ป่ะ เอาแก้วมาให้ เก้าสิบแคล แนะนำสำหรับคนลดน้ำหนัก <laughs> ถ้าคือเสียงเคี้ยว ทุกคน ตอนนี้บ่ายโมงแล้วเราก็ยังไม่เสร็จนะคะ นี่คือเซตต่อไปมุมต่อไปที่เราจะถ่ายเป็นมุมแบบว่า ให้เพื่อนมายืนแบบหมุนๆอะไรตรงนี้ใส่เสื้อแล้วก็มายืนหมุนอะไรตรงนี้ ตอนนี้เพื่อนเขาก็ ไป แต่งตัวอยู่นะคะ เพื่อที่จะมาถ่ายแบบให้นะคะ ร้อนมาก ตอนนี้บ่ายโมงแล้วอะคือเริ่มกันตั้งแต่สิบเอ็ดโมงสี่สิบแบบเริ่มจริงๆอะนะ ตอนนี้บ่ายโมงแล้วค่ะยังไม่เสร็จเลย ดูข้างหลังอีกเป็น กองเยอะมาก เหนื่อยมาก ทำไมเหนื่อยขนาดนี้ เหนื่อยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเมื่อคืนนอนดึก แล้วก็วันนี้ก็ตื่นเช้า แล้วก็ คือข้าวยังไม่ได้ทำงานของตัวเองเลย งานของตัวเองหมายถึงว่า YouTube TikTok ไอ จี อะไรเงี้ย ยังไม่ได้แบบทำคอนเทนต์อะไรเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้อะ เรามีสอบตอนห้าโมงใช่ไหม เดี๋ยวพอสอบเสร็จอะ ข้าวจะ ทำคลิปใน TikTok คลิปใน ไอ จี ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาทำคลิปใน YouTube แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเย็นๆเนาะ ทุกคนตอนนี้กี้ก็กลับไปแล้วนะคะ ก็เหลือแค่เราคนเดียวแล้วก็แพมนะคะ กี้กลับไปแล้ว งานก็ถามว่าเสร็จไหมก็ก็เสร็จก็ได้นะ <laughs> ก็ยังเหลืออีกหนึ่งงานนะคะ ก่อนที่ข้าวจะไปสอบเนาะวันนี้ข้าวมีสอบตอนห้าโมงเย็นเออจะสี่โมงแล้วนะคะข้าวก็ต้องมาทำงานที่ข้าวรักก่อนนั่นก็คือการตัดต่อคลิปลง TikTok แล้วก็ลง ไอ จี ค่ะ จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะรีวิวของแบบใครที่แบบอยากดูข้าวรีวิวของที่ซื้อมาจาก Shopee หรือว่าซื้อของมาจาก ไอ จี อะไรน่ารักน่ารัก cute ๆนะคะ ก็สามารถไปติดตามข้าวได้ที่อ่า TikTok khawwi นะคะ แล้วก็ ไอ จี khawwi .k นะครับผม ทุกคนคือข้าวมีอะไรจะสารภาพ คือข้าวรู้สึกว่าข้าวอะอยากมีคอนโดเป็นของตัวเองเว้ย แล้วก็อยากแบบมีสวนมีสัดส่วนอะไรอย่างเงี้ย คืออยากมีโซนครัว อยากมีโซนนั่งทำงาน อยากมีแบบโซนนั่งเล่น โซนเตียงนอนอะไรอย่างเงี้ย คืออยากมีโซนถ่ายคลิปหลายๆโซนเลย แต่ว่าคือข้าวอยู่หออะส่วนหนึ่งอะคุณแม่ออกค่าหอให้ แต่ว่าพวกค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยข้าวออกเอง แล้วถ้าเกิดเราจะย้ายไปอยู่คอนโดอะคือข้าวก็อยากให้คุณแม่จ่ายเท่าเดิมเหมือนที่เคยจ่ายหอ ส่วนค่าส่วนต่างที่แบบที่จะอยู่คอนโดที่มันเพิ่มขึ้นอะค่าเช่ามันเพิ่มขึ้นคือข้าวก็จะจ่ายเอง ซึ่งตอนนี้ข้าวตัดสินใจอยู่ว่าจะย้ายดีไหม เพราะว่าถ้าข้าวจะจ่ายเอ่อค่าหอเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ละเดือนอะเนาะข้าวก็ต้องทำงานหนักขึ้นทำงานหนักขึ้นอะไม่เป็นไรหรอกทำงานหนักขึ้นไม่เป็นไรแต่ว่า จะมีคนจ้างหรือเปล่าเออแล้วสถานการณ์โควิดแบบนี้ด้วยเนาะคือข้ารู้สึกว่าการย้ายแบบย้ายที่ของข้าวมันก็เหมือนการแบบได้ up level งานอะไรอย่างเงี้ยคือข้าจะได้มีแบบเอ่อมุมถ่ายคลิปหลายๆมุมให้ทุกคนดูอะไรอย่างเงี้ยอืมตอนนี้ก็กำลังคิดหนักอยู่ว่ายังไงเพราะว่าตอนนี้คือแบบอย่างที่ทุกคนเห็นอะเราไม่มีที่เป็นหลักเป็นแหล่งคือแบบทุกคนจะเห็นแต่หน้าเราจะไม่เห็นมุมทำงานจะไม่เห็นแบบสภาพโดยรวมอะไรของเราเลยนะคะก็นั่นแหละ ทุกคนว่าไง ช่วยออกความคิดเห็นหน่อย
ครับศิรวิทย์ครับ มาครับ โอเคครับ เอ่ออิสริยะครับ
มาครับ มาครับ
โอเคครับโอเคครับคนถัดไปครับนัชชาครับ
มาค่ะ
คนถัดไปครับปวริศครับ
มาครับ
โอเคครับไรวินครับ
เสร็จแล้ว
มาครับ
เราเช็คชื่อเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวสอบละทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปสอบก่อนนะคะ
โอเคครับอักษรครับ มาค่ะ
ก็คือหน้าสองอาทิตย์หลังจากที่เราใช้ครีมที่ Blossom Clinic นะคะ เห็นได้ว่ารอยสิวอะลดเยอะ แล้วก็สิวก็ลดเยอะ แต่ว่าก็ยังแอบมีรอยสิวที่หน้าผากอยู่ แต่ก็ใกล้จะหายแล้วนะคะ สำหรับ vlog นี้ข้าวก็ขอตัวไปก่อนเนาะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ vlog หน้านะคะ บ๊ายบาย